ครับสวัสดีครับ นี่นะผมกำลังเดินทางนะไปซื้อพระนะครับเป็นเหรียญดับดาวนะยี่สิบกว่าองค์นะครับอยู่แถววัดกิ่งแก้วนะครับนะเป็นผู้ใหญ่ที่หลายๆท่านอาจจะรู้จักนะครับและอยากรู้จักนะพี่เจมส์นะครับนะหรือเกษมศักดิ์นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมได้นัด นะที่วัดกิ่งแก้วนะก็ไปหาถึงที่เลยนะผมอยากเจออยากคุยมานานแล้วนะครับนะวันนี้ก็มาได้เห็นเขาลงเหรียญดับดาวนะครับนะยี่สิบกว่าองค์นะครับราคาก็หลักแสนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าผมจะได้ซื้อกับน้าเจมไหมนะครับก็อยากเจอน้าเจมมากๆนะครับนะก็ เป็นเซียนพระคนหนึ่งที่หลายๆท่านได้ติดตามแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับนะว่าจะได้ซื้อไหมนะครับไปลุยกันเลยครับ เดินทางมาสักพักหนึ่งนะครับอยู่เส้นสาทรแล้วนะครับเส้นสาทรนี่ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยนะโอ้โหรถยังติดนะครับตอนเรียนจบผมก็ทำงานแถวนี้นะครับนะเส้นสาทรนะครับนะรถติดมากนะโอ้โหอันนี้กำลังก่อสร้างนะครับ อ่าโอ้ช่วงนี้ทำงานตอนดึกนะครับนอนกลางวันทำงานดึกนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงนะครับเป็นเหรียญดับดาวนะครับหลวงพ่อทองอยู่นะครับวัดใหม่หลวงพ่อองค์นะครับปีสองหนึ่งนะครับก็ยี่สิบสี่องค์นะครับก็ได้คุยราคาแล้วนะครับก็ได้จบเรียบร้อยนะครับก็วันนี้เดินทางมานะแถววัดกิ่งแก้วนะครับก็ถือว่าไกลพอสมควรนะแต่ก็ นะได้มาพูดคุยนะนะครับก็ถือว่าจบแล้วนะจบไปราคานะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ
รุ่นใหม่ไฟแรง แน่นอน ครับแต่ท็อปแบบชอบชอบซื้อแบบถ้าแบบมีหัวหัวก็ก็นั่นใช่ไหม
ครับ ครับ ครับซื้อผมชอบซื้อจำนวนที่เยอะๆครับมันชอบซื้อเยอะๆครับ
อ๋อ อ๋อ เพราะสูตรอะไรก็ก็นั่นอยู่แล้วใช่ไหมอืม
ครับ นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะเจมมากนะ
ได้ ครับ
ติดตามนะเจมมานานนะไม่เห็นมาตั้งนานแล้วก็ไม่กล้าคุยไม่กล้าทักนะวันนี้ก็นะเจมได้แบ่งให้นะครับนะก็นะดีใจมากๆนะอยากมาไกลนะเพื่ออยากมาเจอนะเจมมาได้คุยได้อะไรด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะเจมมากครับ
<laughs> ครับยินดีครับยินดีครับท็อปครับครับครับขอบคุณมากรุ่นใหม่ไฟแรงตัวจริงชัดเจน
ครับนี่ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับแล้วก็ไปซื้อ นะครับเหรียญพ่อเอียนะครับกับหลวงพ่อทองอยู่นะครับกับน้าเจมส์นะครับวันนี้นะครับก็ นะจ่ายไปหลักแสนนะครับนะได้นับเหรียญดับดาวนะครับนะมายี่สิบกว่าเหรียญนะครับแล้วก็เป็นเหรียญมังกรคู่นะครับหลวงพ่อเอียนะครับนะนี่เป็นโค้ชเทียหล่อนะครับ นะแบบนี้นะครับก็เดินทางไปไกลนะครับนะอยู่แถวประเวศนะครับนะหรือแถววัดกิ่งแก้วนั่นเองนะครับก็ นะ สริพาอ้อมด้วยนะครับนะก็เลยไกลนะครับเดินทางไกลนะครับ ก็ถือว่าประทับใจนะว่าพระชุดนี้พระสวยนะครับนะเดี๋ยวผมจะ อัดวิดีโอนะให้ดูใกล้ๆนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับแล้วจะไม่แนะนำวิธีการดูเหรียญด้วยนะครับว่าดูยังไงนะครับว่านะแท้เก๊นะครับนะวันนี้นะครับก็เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะครับ
นี่นะครับนะมาชมกันนะที่ ผมไปได้มานะครับ วันนี้ที่ได้เช่ามานะครับ อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับมังกรคู่นะครับนี่นะครับ อยู่ในสภาพที่สวยนะ แบบนี้นะครับจะมีแยกโค้ดแยกหางนะครับนะแยกโค้ดนะครับ โค้ดวัดโค้ดเฮียหลอนะครับ และแยกหางใหญ่หางเล็กอีกนะครับนะรุ่นนี้นะครับ ก็มีแยกนะ นี่สภาพที่สวยนะโค้ดเฮียหล่อนะครับถ้าสวยๆแบบนี้ก็ขายได้นะครับสี่พันห้าพันกว่าบาทนะประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อยู่ที่สภาพความสวยพระ นะครับ ก็ดูเป็นเบสิกพื้นฐานนะครับของเหรียญนะครับนะแบบนี้นะครับ นี่ดูพระจะคมมากๆนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตาเป็นเม็ดๆนะครับ กระแสเหรียญนะครับ ตึงๆลักษณะนี้นะครับ นี่ นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับนะก็เบสิกพื้นฐานนะรอยตัดนะครับ มีรอยหยาบลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ นี่จำหูเจาะนะหูเจาะเล็ก ๆ แบบนี้นะครับนะรอยปิ้นธรรมชาตินะเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีจานบ้างไม่มีจานบ้างแล้วแต่นะครับ นี่นะ ขอให้พระคมๆในลักษณะนี้นะครับนะก็เป็นเหรียญที่ดูง่ายเลยนะครับ นี่ผมได้มา ก็จำนวนนะครับนะเจ็ดแปดเหรียญนะประมาณนี้นะครับโอ้โหสวยทุกเหรียญเลยนะชุดนี้นะครับ นี่นะตาคมๆนะกระแสเหรียญหนักๆนะครับ ดูความคมต่างๆนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ได้มาหลายเหรียญนะครับนี่เหรียญพ่อเอียนะครับ นี่นะครับ ได้มาหลายเหรียญนะเจ็ดแปดเหรียญนะครับนะแบบนี้นะครับผมก็ รับเช่านะครับ ทุกสภาพนะมีทั้งสวยไม่สวยเราก็ยินดีรับเช่านะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับอ่ะ ต่อไปนะมาชมกันนะว่าอะไรนะครับ เป็นเหรียญดับดาวนะครับ หลวงพ่อทองอยู่นะวัดใหม่หนองพระองค์นะครับ นี่เหรียญดับดาวนะนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแยกบล็อกเล่นหา มีไม้เอกสั้นไม้เอกยาวนะครับ ก็ มีราคานะครับตั้งแต่หลักหลาย ๆ พันนะครับนะถึงหลักหมื่นอยู่ที่ความสวยของพระนะครับ และอยู่ที่บล็อกนะครับ อันนี้เป็นไม้เอกยาวนะครับนะผมมีคลิปวิธีการดูอยู่นะของเหรียญรุ่นนี้นะครับนะว่าดูยังไงนะครับ นี่นะนะแบบนี้ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับนะหลักพันนะหลาย ๆ พันบาทนะครับ ถ้าสวยๆเนี่ยมาได้เลยนะแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับ นี่แบบนี้นะครับสภาพสวยนะครับเนี่ยก็ได้มาทั้งหมดยี่สิบกว่าเหรียญนะครับ วันนี้นะครับ ที่ผมซื้อซื้อมานะครับ ก็ยี่สิบกว่าเหรียญนะครับ แบบนี้นะครับ ยี่สิบกว่าเหรียญเลยนะครับนี่นะที่ผมได้มานะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะครับ นะก็ส่วนมากก็จะมีสวยๆทั้งนั้นนะครับนะสวยๆมานะครับ แบบนี้นะครับ ก็เช่ามานะยี่สิบกว่าเหรียญ นะครับเผื่อท่านใดมีนะครับนะมีอยู่ในบ้านท่านนะครับ ก็ นะสามารถนะครับนะ แปลเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับ แบบนี้ผมเช่ามาหลักแสนนะนะครับ เกือบสองแสนบาทนะทั้งหมดนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าจำนวนเยอะๆนะครับนะถ้าท่านใดมีนะครับ ก็สามารถเสนอส่งหาเราได้ทางไลน์ได้นะครับ
ได้ชมไปแล้วนะครับนะวิธีการดูนะครับ และความสวยของพระนะครับที่ผมได้มาวันนี้นะครับ ก็ยี่สิบกว่าเหรียญนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ อยากได้พระเครื่องนะ ที่ผมซื้อมานะครับนะสามารถนะครับ ติดตามผมได้ที่นะครับ Facebook นะทอปเพชรเกษมนะครับหรือช่องทางเพจ Facebook นะครับทอปเพชรเกษม เอฟ ซี นะครับ และติดตามนะใน YouTube ของเรานะว่าผมจะไปซื้อพระที่ไหนบ้างนะครับนะที่ต่อไปนะครับนะอาจจะเป็นพี่ก็ได้นะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฝากพี่ๆนะครับกดติดตามนะกด subscribe เราด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ